กวอุก ว อุ หก เป อ หก โป ปก ปว อโอ อุ อุ
ใบงาน
ปก
วิชา
ปก
ภาษาไทย
กกอ
คำชี้แจง
ทำกเจ
หนึ่ง
เอ
นักเรียน
กเอ
ขีด
โอ
เส้นใต้
กเก
คำ
ร
กริ
เล
ยา
เอ
จาก
ก
ประโยค
ปโอ
ที่
เอ
กำหนดให้
กปเอ
ข้อหนึ่ง
อเอ
ศรีสุดา
เอุอา
หัวเราะ
วะโอ
เสียงดัง
กเก
ข้อสอง
โกโก
คุณพ่อ
โหป
ปลูก
โป
พริก
วะ
อยู่
อู
หลังบ้าน
ฮะปะ
ข้อสาม
ปะกะ
โตโต้
โกโก
กอด
อ
ตุ๊กตา
โกกะกะ
หมี
เป
ข้อสี่
ปออื
คุณแม่
ปุปะ
ทำ
กะ
ขนม
ปะอม
บัวลอย
ปะกอ
ข้อห้า
ออา
โดม
โค
รับประทาน
อัมปะเก
ไอศกรีม
กะฮะฮัม
ข้อหก
กโก
น้องพิมพ์
กอ
น้องพิมพ์
กเก
ร้องไห้
ออา
เสียงดัง
กะกะ
ลั่นห้อง
กะโก
ข้อเจ็ด
กเก
มอส
ป
กระโดด
กะโก
โลดเต้น
โกเก
ด้วย
วะ
อาการ
กะอา
ข้อแปด
ปปะ
หม่ำ
ปะ
ผลัก
ปะ
เก้าอี้
สองอื
ล้ม
เก
ล้ม
โอ
ข้อเก้า
โกเก
สายป่าน
กะปะ
ทำ
กะ
อาหาร
อะอา
เช้า
ก
ข้อสิบ
โกเก
พี่
ป
เด็ด
เก
ดอก
โป
มะลิ
ปะเอ
ให้ยาย
กะกะ กะปะเอกอ